เงาตัวนี้มันเอามีตัวนั้นล่ะ
เล่นเรื่องว่าอย่าง
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอามีดอะไรนะ
บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึง
บ่ถึงบ่ถึงจะตัวนี้เหียนพ่อไฟ
นี่ตัวนึงอันนี้นี่เนี่ยตัวทั้งใต้
บ่ถึง
ตัวนี้ถึงว่าเนี่ย
ถึงว่า
ถึงว่าตัวนี้
อาจจะ
ก้อนไปข้ามเส้นล้อพุ่นดิ
อาจจะอาจจะเนาะ อาจจะเลย
อาจจะเขาเรียกว่า
อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะ
บ่ซ้อนไปแล้วหรอ
อันนี้
โอ้ยนี่ก็บ่ถึง
ฮะ
นี่ก็บ่ถึง
เดี๋ยวลองลอง
ไปแล้วมันขั้นข้ามมันบ่อยู่ คนน่ะมันไปค้ำได้
เออเออ ใช่เพียบอกว่าสายพานย่างอยู่บ่ถึงบ่ถึงไว้เอาไว้ไม้เงานี่พอสายพานย่างอยู่
มาบ้านไม่นะปาม
เอาไม้เงานี่เด้อ
ขาปอบมันมันอยู่ในกับขาปอบ
เอาเงานี่
ยังยังไอ้
ว่าข้ามากันตัวหรือว่าตัวรักกันตัว
หางไปถึงเออ อีก
เห็นปะ
เอออีกนั่นสายพานนั่นวิด
เอาไปได้ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อเอาไม้มาอยู่
เออไม่ไม่มันมีไม่ไรไม่อยู่
ไม่ต้องตอกลักง่ายหรอก
เที่ยงแล้วน้ำมันท่านออก
มันบิดเลยเนี่ย
เอามีตัวมัน
สายพันธุ์บิดเลย
เอา ฮอดป่ะนี่
วิทย์ว่าไง
บ่ฮอดเอาอันนี้
ดูสิอาตาอีกเลยเนี่ย
บ่ฮอด มา
โอ้
อยู่บ่
ยพอดีพอดี
อยู่อยู่บ่
เดี๋ยวผมก็อยู่ ถึงหัววันก็ได้ตัว
โอ้โอ้วันป่าคนบ่
ได้ได้
วันป่าขี้ดินแห้งเลย
โอ้ยเดี๋ยวจะกูเอาไล่นี่
ได้ได้หมุนไม่ดูหมุนไม่ดู
เนี่ย นี่แม่มันเป็นล็อกนี่
เขาพอดีวะ
เออ เนี่ยตาม
ตอกลงตอกลง
เออ
เอ้ยนี่นี่
เดี๋ยวเด้อ
เออคืออยู่คืออยู่
ไม่ไม่ ฟันเอ้ย
ไปเวียงหางบ่ อยู่บ่
บ่นะว่ายับยับไปดู
มันอยู่ว่ามัน
อยู่อยู่คือ
แต่ว่าคำใช้แล้วค่อยแข็งดูใส่คำ
ไม่ห้อง
ทำแล้วทำแล้ว ทางลงแม่เนี่ย
ไม่ ไม่ทั้งห้อง
บอกว่าเอาเอาเอาทั้งเปิ้นนี่เป็นเรื่องในว่าปามโอนนั่นครับเป็นเรื่องผีในว่า
มันสิจะเริ่มขึ้นบ่หรอ
ได้ว่าได้ว่าลองลองลอง
บ่อันนี้มันเข้าล็อกล้อพอดีนะ
บ่เขาล็อก
อืม
เออก็สลับให้แม่กับปีน
สารับด้วยปีนด้วยปีนทาง
เออนั่นละ
เขาก็ได้เลย
ตรงนี้อันนี้
เอาเข้าด้วยเจ้มันบ่เข้าเดี๋ยวเดี๋ยว
จับไฟดูดิ
เออ
เดี๋ยวมึง
ตอก
เออปั๊ม
เว้ย ต้องของมันนะ
ลงบ่
ไหลแล้ว
โอ้ไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว
ไหลขั้นบดินแห้งขั้นนั้น
เอา
ไม่ตอกไม่ตอกไม่ตอก
เอาอีกเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยทางแม่ตอกแม่ตอกตอกน้ำพอพัน
เอาต่อดู
มันควรเลย
เอามองเออเออเออมองกันละ
เอารถตอกรถบ่แม่นมือเขาดอก
มองกันละ
มือมือหรอกสิ
อือมันมือเขาดอก
โอ้ตัวนี้ว่าขันมาใส่หิว ไม่แข็ง เดี๋ยวพอเด้อพอเด้อ ขันก่อน
จัดมาจัดมา
หันละมองหันละ
ยกลุดไป เฮ้ยร้อนร้อนร้อน
ร้อน
โอ้โหร้อน
ละมองกันละ
มีแต่รับวิศวะทั้งนั้นตัวนี้
มาบิดหางรถอยู่ไหน
ไอ้นี่ผู้ใดสิเป็นคนสตาร์ทบ่
เก่งเปียดิ
บิดหางรถอยู่ไหนนี่ยังบิดอยู่ สายพานบิด
โอ้ยก็บ่สตาร์ทแล้วค่อยอัน
สายพานบิดแล้ว
ถึงดิ
เออสตาร์ทเดี๋ยวเดี๋ยว
กำสองครั้งกำสองครั้ง กำสองครั้งกำคัดสองครั้งกำเลี้ยวสอง
กำเบกกำเบกบ้านเขาเอิ้นเบก
เออเออเออ
โอ้ยมีแต่สิปีนเข้าคือ
มือมือมือออกมือออกมือออกตั้งความมือออก
นั่นตัวลัก
ฟาดมือกันได้
ฝ่ามือได้
นะบ่ทันได้ถอน
หักเลยมือ
เป็นถอนมาถอนกูบ่มั่นใจนะ
เสียวเลยวันนี้โคตรเงาเลยวันนี้ยุ่งปั๊บเลย
ไอ้มึงเจ้เปลี่ยนแม่ได้โอ้ เออเดี๋ยวมันก็ไปดอก
ตั้งบ่ถูกเลย
ว่าโอ้บ่บ่ต้องตอกตัวนั้นเที่ยวพี่เลย ตอกตอกแค่นี้หน่อยเขาตอกตัวเหี่ยตอกอะไรเขาอยากตอกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยว
เอ้า หาเนี่ย
ตัวนี้คันสนอกให้เข่งนะ ตัวนี้คันสนอกให้เข่งตัวตัวที่ว่า
แต่นี่มันเข่งไว้แข็งเลย
โอ้กันมันรูดกันมันรูด
เขาเป่าอยู่
เจ้าแล้วนั่งเฝ้าแล้วค่อยไป
ลุกลุกดิ
ทางเถอะแม่
โลกกระทางตัว
ลกลกดิ
โลกกระทางตัว
ตอกดูว่าจะไป
ก็แล้วปานเกียน
ตอก กันลงเลย
อยู่นั่นล่ะ
สายพานเจ้าบ่คันซะเนาะ
ตอกแต่ตัวนี้นะ
อืม
คันสนอก
เราเนี่ย
เนี่ยตอกเนี่ยหาเสือกมาคันตัวนั้นโอ้ยแน่นปิ้งเลย
จะจับได้
ตัวนั้นก็สิบุรุษเนี่ย
เออจะจับ
ตัวนี้คันตัวเอาเอาเลย
น้ำไม่ปาน
เอาน้ำปัง เพราะตัวนั้นก็สิบุรุษเนี่ยซอยตัวนี้ก็ไม่เนี่ย อันเดียวตัวนั้นสิรุดนะ
มันเล่นแล้วมันค่อยถอนขนไงมันเปียก
โอ้เสียวเสียวว่ะเดี๋ยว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 
เอา ย่าน
เสียวมือว่ะ
แหงมาท่านได้ถอน
เออแค่ว่าได้เดี๋ยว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 
คันถอนนี่มือเที่ยงอยู่ดิ
อย่างเลย
เออคันถอนนี่มือเที่ยงอยู่
ทุกคำทุกคำมาจับซอยเราทุกคำ นี่
เอารถเอารถ
ทีนี้ลุยใส่หัวบัดนี้
เอ้ยบัดนี้อยู่แล้วนะ
อยู่แล้วว่ะเอาของแท้เลย
เดี๋ยวคือพ่อหนาเมียกัน
ของแท้เอาคือพ่อไหนเนาะ เอาเลย ไอ้ยังก่อไอ้เย่เย่หาเสือกไว้ได้เย่
เห็นเมียคนอื่นแล้วมันชื่นหัวใจบ่
นี่เนี่ยเชือก
หาเสือกทำมาเนี่ย
นี่เชือก
เออเอาละมา
เชือกที่
นี่
มัดมัน
กันตัวเนาะตัวนี้กันไม่แน่นดี
ตอบจังน้อยมั้
เอาเลยต่อเลย มันรู้ลงสาวมันจ้างจก
เออความมันมีเงินในเย่ไปเลย
เฮ้ยเอ้ยก็ได้ไปจะแป้งนึงเลี้ยง
ยกเจ้าเด้
โอ้ยเจ็บกว่านี้
ฮะ
ยกเจ้าเด้
มีดเด้อมีดเด้อ
โอ้ยอยู่ อยู่หน้าผม
เอาจนซี่เหมือนทุกคนเจ้
เอาละวะเอาละวะ
ใส่เขาเจ้าภาพนะ เจ้าภาพเมาก็แขก
สิ่งว่า
มัดเราให้ข่อยสตาร์ทก่อนเด้อข่อยขัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้คันดอกไม่ได้คัน
เอาอีหลีแล้วมันขันแล้วข่อยสตาร์ทแล้วกัน
เออเจ้าเจ้าบอกแล้วว่าเจ้าสิสตาร์ทเดี๋ยวขอเพิ่งคันเร่งกันนะ เดี๋ยวว่างแล้วบ่
เดี๋ยว
ความ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิจงสิจง
ความนี้เลย
เดี๋ยวข่อยใส่เกียร์ไว้
ให้มัดน้ำดิ สิจงให้มัดน้ำ
ข่อยมันค่าเกียร์ไว้เนาะ
อีกรอบนึงจังเสีย
เอามัดให้เลย
ว่างแล้วว่างแล้ว
บอกสิจงตัวนี้ไว้มัดน้ำเลยมัดมัดขันตะนอนน้ำ เออตัวนี้ไว้ขันนอนน้ำ
ข่อยเป็นคน
งุมงุมสาวอยู่
ผมก็ออกมาก็ได้
หาไม่เห็นก่อน ไม่เห็นเจอแล้ว
เอาไปเลย
ติด
โอ้สายพันธุ์คือบิด
เดี๋ยวข่อยสติดก่อนเลย
สายพันธุ์บิด
ติดเราค่อยขัน
เออตีเราค่อยขันเอาเลยลองลองมึง
อืม ปามปามเอาเขียวมาห้องไว้สิลูก
ไอ้ถึงทางวะ
บ่เอานี่ห้องก่อนบ่
เชียงเลยสิ
เอา
รถไถก็พอแล้วเนี่ย
เออคุณโยน เอามาเชื่อเอ้ยน้ำมันดำแท้ น้ำพื้นนะ เออมันนี่สลาดด้วยเอาให้ได้ที่แล้วเนี่ยนะที่แล้วที่ละที่แล้วที่แล้ว
เอา
เอาห้องอีกห้องอีก
เอาอีกวางอีก
หาบล็อกก็ได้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  ว่าอย่าห้องที่แล้วว่าอย่าเอาสีมา
อาเชือกไว้เนี่ยเอามา
น้ำมาดำค่ะ
โอ้โหเร็วเลย เชือกบอกห้องเชือก
เชือกมาก็ได้
เชือกก็ได้บอกห้องเชือก
เอาเชือกแล้วเชือกแล้ว เชือกแล้ว เดี๋ยวจะฟังขันเดี๋ยวเป็นนึง
เออ เออก็แล้วก็แล้ว เออก็แล้ว เอาคนท่าก็หาบล็อกหาหินมาห้องเลยนะ หันหันเขาเขากับข้าง เอาอะไรเนี่ยลูกทีนี้ก็สั่นห้องมา สั่น
เออ
เก่งไงเก่งที่ดีเนาะ
วาง
หันห้องนั่นนะ หันหัน เอาพ่อแล้วพ่อแล้วครับพ่อแล้วครับ พ่อแล้วครับ
หมดแล้ว น้ำมันมีแล้วบ่ เติมว่าน้ำมันน่ะ น้ำมันเติมว่า
เฮ้ยเดี๋ยวไปเติมครับไปเติมโอ้ยน้ำมันบ่มี